สวัสดีครับ คลิปนี้มาทำโต๊ะเลื่อยวงเดือนกันต่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่หน้า top โต๊ะและก็ใส่เลื่อยวงเดือนเข้าไปนะครับ ผมใช้ไม้อัดหนาขนาด สิบ มิลครับ เมื่อตัดได้ขนาดแล้วผมก็ใช้เลื่อยวงเดือนมาตั้งแล้วก็ตั้งฉากครับ จากนั้นก็ยึดด้วยตะปูเกลียวไว้ก่อน สี่ตัวนะครับ เมื่อยึดตะปูเกลียวสี่ตัวแล้วเราก็จะขีดเส้นรอบเครื่องเลื่อยนะครับ แล้วทำการเดินเครื่องตัดร่องของหน้า top นะครับ ให้เป็นรอยของใบเลื่อย จากนั้นจึงถอดตะปูเกลียวออกมาแล้วทำการเจาะรู แล้วก็คว้านรูด้านหน้า top ด้วยครับ เพื่อเราใส่เป็นน็อต paper ครับทำการเจาะรูทั้งสี่รูครับ แล้วพลิกหน้า top กลับขึ้นมาเพื่อจะทำการคว้านหัวนะครับ เพื่อให้น็อตขวางลงไปอยู่นเสมออยู่กับหน้า top นะครับ จากนั้นก็พลิกกลับมาแล้วก็ใส่เลื่อยวงเดือนเข้าไปครับ ทีนี้เราใส่จริงนะครับ ก็จะใช้น็อตผูกล่ำเลยนะครับ ใช้ตัวผู้ตัวเมียครับ ผูกทั้งสี่ตัวครับ ผูกรวมๆไว้ก่อน จากนั้นก็ตั้งฉากอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราจะเจาะรูใหญ่นิดนิดนึงนะครับ เพื่อให้มีการขยับได้นิดหนึ่ง เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องปรับฉากใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อใส่ครบสี่ตัวแล้วก็มาปรับตั้งฉากครับ แล้วก็ทำการยึดแน่นเลยครับ จากนั้นก็มาขันครับ พลิกขึ้นมาขันให้แน่นเลยครับ ปรับไปเรื่อยขึ้นมา จากนั้นเราก็มาจับฉากกันอีกครั้งครึ่งครับ ตอนนี้เรามาจับกับใบเลื่อยแล้วนะครับ เมื่อได้ฉากเป๊ะแล้วเราก็ทากาวหน้า top นะครับ แล้วก็ยึดจริงนะครับ ทีนี้เราจะยึดแบบแน่นหนาเลยครับ จะใช้กาวยึดหน้า top กับโต๊ะติดกันครับ ตั้งให้เสมอแล้วก็ใช้แคมผูกไว้ ผมก็ยิงแม็กเข้าไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยไม้หน้า top ผมเนี่ยจะเข้าฉากอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อยิงเสร็จผมจะใช้โรเตอร์เดินขอบนะครับ เพื่อเพื่อให้หน้าโต๊ะโต๊ะเนี่ยเท่ากับหน้า top นะครับ เราจะใช้ไม้อัดสิบมิลหน้า top เนี่ยเป็นเกณฑ์นะครับ เพราะผมได้ปรับฉากไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้โรเตอร์ดอกลูกปืนติดด้านบนนะครับ ให้ลูกปืนวิ่งอยู่กับหน้า top นะครับ เพื่อจะกินขอบของโต๊ะออกนะครับ เพราะว่าตอนนี้โต๊ะจะใหญ่กว่าหน้า top นิดหนึ่งครับ แล้วก็มาจับฉากอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อมาก็ทำการเตรียมเซาะร่องนะครับ เพื่อจะเป็นร่องใส่ถาดตัดใส่รั้วตัดนะครับ ผมจะเซาะร่องทั้งหมดสามร่องนะครับ ก็คือร่องซ้ายร่องขวาเพื่อจะใส่ถาดตัดและรั้วตัด และก็จะมีร่องหยุดถาดตัดไว้ด้วยครับ ของผมจะทำแบบถาดตัดเนี่ยจะ ดันไปไม่สุดนะครับได้แค่ครึ่งของใบเลื่อยเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราดันสุดเนี่ยค่อนข้างอันตรายครับ เวลาเราลืมเนี่ยใบอาจจะโดนมือเราได้ผมก็เลยทำแบบจะไม่สุดนะครับ เซาะร่องจะเซาะสองครั้งนะครับเพราะว่าดอกผมแค่สิบสองมิลผมต้องการให้ร่องกว้างอยู่ประมาณสองเซนนิดๆก็ต้องเซาะร่องสองครั้งครับก็คือเดินโรเตอร์สองครั้ง เพื่อให้ร่อง กว้างขึ้นมาหน่อยหนึ่งประมาณสองเซน สองจุดสาม มิลประมาณนั้นครับก็แล้วแต่เลยครับ ผมทำอยู่ประมาณนะครับเดี๋ยว เมื่อเราเซาะร่องเสร็จจากนั้นเราก็มาทำรั้วตัดกันได้ครับ ผมจะเซาะร่องให้ดูแค่ร่องเดียวนะครับ แต่ความจริงเราจะเซาะทั้งซ้ายทั้งขวาและก็มีร่องที่ไม่สุดอยู่ร่องหนึ่งตอนนี้ผมทำร่องเสร็จแล้วครับเริ่มมาทำรั้วซอยกันแล้วครับ ผมจะใช้ไม้อัดสิบมิลครับตัดเป็นรูปเท่าที่เห็นครับแบบที่เห็นจากนั้นก็ มายึดติดกับไม้ ประมาณหนึ่งนิ้วคูณสองนิ้วนะครับ จากนั้นก็ใช้ไม้ที่เราทำขนาดเท่ากับร่องแล้วนะครับคือพอดีเลยนะครับแล้วก็มาตั้งกับใบเลื่อยครับจากนั้นก็จับฉากกับใบเลื่อยกับ รั้วของเรานะครับเพื่อให้ได้ฉากแล้วผมก็จะยึดกาวแล้วก็ยิงแม็กเอาไว้เลยครับ ถ้าทำแบบนี้คือจะเข้าฉากพอดีครับเพราะเราเอาใบเลื่อยมาเป็นเกณฑ์แล้วนะครับตอนนี้เมื่อได้ฉากตั้งฉากแล้วเราก็ยึดเลยครับ จากนั้นก็ตัดไม้ที่ส่วนเกินออกไปได้เลยครับแล้วมาจับฉากเช็คดูเข้าฉากแล้วครับ จากนั้นก็มายิงให้แน่นหนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปทำรั้วซอยแบบสี่สิบห้าองศากันอีกครับ ผมจะแยกออกมาเป็นคนละรั้วนะครับ ผมจะตัดไม้ที่เป็นสิบมิลเนี่ยเป็นสี่สิบห้าองศามาแล้วนะครับพอไม้ชิ้นนี้เข้าสี่สิบห้าองศาแล้วจากนั้นก็มายึด ติดได้เลยครับโดยการเอาสี่สิบห้าองศาแนบกับใบเลื่อยแล้วก็ยิงยึดกับก้านที่เป็นข้างล่างนะครับที่เป็นตัวขยับนะครับ จากนั้นก็ได้สี่สิบห้าองศาเดินเครื่องตัดอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เช็คฉากดู เมื่อฉากได้แล้วผมก็จะเอาไม้ขนาดหนึ่งคูณสองนิ้วมาเป็นตัวรับอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นตัวจับไม้นะครับ เราก็ยิงให้แน่นหนาเลยครับ จากนั้นก็ยึดไม้ด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มีความกว้างเพื่อเป็นตัวบังคับไม้นะครับไม้เราใส่ยาไว้ก่อนนะครับจากนั้นเราก็มาใส่แล้วตัดไปพร้อมกับเครื่องเลยครับ เมื่อยิงเสร็จแล้วก็มาตัดกับเครื่องได้เลยครับ เราจะได้เช็คฉากไปในตัวนะครับจากนั้นก็มาเช็คฉากกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการใช้งานกันครับ การปรับใบเลื่อยครับ ผมตั้งใบเลื่อยขึ้นมาเพื่อจะลองผ่าไม้นะครับ ผมจะทำรั้ว ผ่าเนี่ยรั้วซอย รั้วผ่าไม้เนี่ยเป็นแบบธรรมดานะครับ ใช้แคมยึดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คฉากก่อนดูว่าใบเลื่อยได้เข้าฉาก เป๊ะหรือเปล่านะครับ เข้าฉากแล้วจากนั้นมาทดสอบรั้ว ตัดกันครับ เป็นรั้วเก้าสิบองศานะครับ อันนี้เมื่อกี้เราลองแล้วคือแม่นมากครับ เข้าฉากแล้วครับ จากนั้นลองสี่สิบห้าองศาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เก็บไว้ข้างโต๊ะครับ ผมยังมีถาดตัดด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำถาดตัดให้ดูนะครับ แต่ความจริงผมทำเสร็จแล้วครับ แต่คลิปยาวเกินไปครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปต่อไปครับ ในโต๊ะสังเกตเห็นผมจะมีโรเตอร์และ trimmer ด้วยนะครับ ยังมีการติดตั้งอีกครั้งหนึ่ง เอาไว้มาดูกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าในการใส่โรเตอร์และใส่ถาดตัดนะครับ ในการทำถาดตัดด้วย